ดังนั้นเนี่ยถ้าอินเดียไม่หยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วก็เอามากลั่นแล้วก็เอาไปขายต่อเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคุณทรัมป์เนี่ยใช้กลไกทางด้านอัตราภาษีเป็นเครื่องมือในการโจมตีอีกประเทศหนึ่งที่มีความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าตัวเองเนี่ยเล่นงานรัสเซียไม่พอนะครับ คว่ำบาตรรัสเซียไปแล้วยังมาเล่นงานพันธมิตรของรัสเซียหรือประเทศคู่ค้ากับรัสเซียเพิ่มเติมนะครับ จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าหากสหรัฐยังใช้วิธีการในรูปแบบอย่างนี้อยู่นะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็มีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้ค่อนข้างดีครับ ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจและรัฐศาสตร์นะครับก็ประสานกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็จะกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็จะกลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะถัดไปได้ครับระยะถัดไปได้ครับ ถามว่าอินเดียจะยอมหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าดูท่าทีแล้วไม่น่าจะยอมนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะคุณวรุตคะดูเหมือนว่าเรื่องการค้าโลกแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์นั้นเริ่ม คุกรุ่นขึ้นมาอีกแล้วนะคะความตึงเครียดทั้งเรื่องของภาษีการค้าที่กำลังเก็บเพิ่มนะคะจากทั้งสินค้าแล้วก็บางประเทศที่ถูกชาร์จภาษีสูงรวมไปถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กับสหรัฐแล้วก็รัสเซียเนี่ยมีผลกับทองคำยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าส่งผลต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างชัดเจนนะครับ ประเด็น สงครามการค้าเนี่ยดูเหมือนจะจบนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมามีความตึงเครียดอีกครั้งหลังจากสหรัฐประกาศว่าจะเก็บภาษีในระดับ 50% กับอินเดียนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราเห็นความพยายามในการโจมตีอินเดียในหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการดึง iPhone ที่ผลิต ในอินเดียเนี่ยกลับมาผลิตเองในฝั่งสหรัฐนะครับแล้วก็ยังมีการประกาศขึ้นอัตราภาษีรอบแรกเนี่ย 25% คุยไปคุยมา อะไรก็ไม่รู้ล่ะขึ้นมาเป็น 50% แล้วนะครับทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยใช้เงื่อนไข บอกว่าอินเดียเนี่ยไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับก็ ทำให้รัสเซียเนี่ยมีเงินในการไปทำสงครามกับยูเครนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอินเดียไม่หยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วก็เอามากลั่นแล้วก็เอาไปขายต่อเนี่ยก็อาจจะโดนภาษีในระดับ 50% นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคุณทรัมป์เนี่ยใช้กลไกทางด้านอัตราภาษีเป็นเครื่องมือในการโจมตี อีกประเทศหนึ่งที่มีความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็พูดง่ายๆว่าตัวเองเนี่ยเล่นงานรัสเซียไม่พอนะครับคว่ำบาตรรัสเซียไปแล้วยังมาเล่นงานพันธมิตรของรัสเซียหรือประเทศคู่ค้ากับรัสเซียเพิ่มเติมนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ความเกี่ยวโยงกันเกี่ยวกับความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจกับความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเริ่มประสานแล้วก็หล่อรวมกันนะครับจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าหากสหรัฐยังใช้วิธีการในรูปแบบอย่างนี้อยู่นะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็มีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้ค่อนข้างดีครับความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจและก็ความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็ประสานกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็จะกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็จะกลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะถัดไปได้ครับ
ค่ะ งั้นถ้าเราแกะดูทีละเรื่องนะคะ ดูสงครามการค้าก่อนนะคะ เหมือนจะจบจะพักยกหลัง1สิงหาคมนะคะ แต่ว่าไม่จบง่ายๆ เพราะว่ามีบางประเทศที่กำลังโดนชาร์จภาษีเพิ่มก็คืออินเดียอย่างที่เราคุยกัน มีบราซิลด้วยนะคะ จีนเนี่ยก็ถูกขู่เหมือนกัน เฉพาะสงครามการค้าเนี่ย ในเวอร์ชั่นที่เป็นประเทศที่อาจจะมีประเด็นกับอเมริกานะคะ พวกเขาอยู่ในกลุ่ม BRICS ด้วยเนี่ย มันจะมีผลกับทองคำมากขนาดไหนคะ ใหญ่พอ Impact ขนาดว่ากับประเทศที่เป็นคู่ค้าทั้งโลกเมื่อช่วงเวอร์ชั่นเมษายนหรือเปล่าคุณวรุต
ต้องบอกว่ากลุ่มประเทศ BRICS นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แล้วก็เซาท์แอฟริกานะครับ กลุ่มประเทศพวกนี้นะครับโดนอัตราภาษีที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับมาตรฐาน อย่าง ไทยเองเนี่ยโดนประมาณ 19% นะครับ แล้วก็บางประเทศเนี่ยโดนต่ำกว่าระดับ 15% แต่ถ้าเรามาไล่ดูกันจริงๆนะครับเราพบว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยโดนอัตราภาษีในระดับที่สูงโดยเฉลี่ยแล้วเกินกว่า 30% นะครับ อย่างจีนก่อนหน้านะครับโดน 30% อินเดียก่อนหน้าโดน 25 เพิ่งโดนขยับขึ้นมาเป็น 50% นะครับ ขณะที่ บราซิลก็โดน 50% นะครับ แล้วก็ตัว รัสเซียเนี่ยต้องบอกว่าโดนคว่ำบาตรไปแล้วนะครับ ขณะที่ตัวเซาท์แอฟริกาเนี่ยโดนในระดับ 30% เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอัตราภาษีที่อยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศต่างๆ ทำให้กลุ่ม BRICS เนี่ยเผชิญกับความยากลำบากในการค้าขายกับสหรัฐนะครับ แล้วก็การ ส่งออกสินค้าต่างๆเนี่ยอาจจะถูกประเทศต่างๆเนี่ยที่อยู่นอกกลุ่ม BRICS เนี่ยแข่งขันกับสหรัฐได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเท่ากับเป็นประเด็นหรือเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ กลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับสหรัฐที่ด้อยลงหรือถดถอยลงนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้กลุ่ม BRICS เนี่ยถูกบีบออกจากการเป็นคู่ค้าของสหรัฐอย่างชัดเจนครับแต่หากเรามาไล่ดูอีกมุมมองนึงนะครับเราพบว่าประเทศในกลุ่ม BRICS อย่างเช่นจีนกับอินเดียเนี่ยเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับ1กับอันดับ2ของโลกนะครับดังนั้นเนี่ยอันดับ1กับอันดับ2ของโลกอยู่ในกลุ่ม BRICS แล้วนะครับแล้วก็ยังมีภาพประเด็นสงครามการค้ากับสหรัฐที่มีแนวโน้มตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นด้วยเราก็มองครับว่าแนวโน้มของการบริโภคทองคำหรือการถือครองทองคำในรูปแบบทุนสำรองระหว่างประเทศของจีนกับอินเดียเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะถือครองทองคำเพิ่มมากขึ้นจากประเด็นความขัดแย้งทางด้านการค้าที่ยังคงมีแนวโน้มตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่อินเดียเนี่ยถูกขึ้นอัตราภาษีในระดับ 50% มาจากการที่อินเดียซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าจีนเองก็มีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียไม่ใช่น้อยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ครับว่าหากจีนยังคงนำเข้าน้ำมันจากอินเดียในระดับสูงก็อาจจะทำให้จีนถูก ขยับอัตราภาษี ในระดับปัจจุบันเนี่ยที่มีการ บรรลุดีลหรืออาจจะบรรลุดีลกันในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่12สิงหาเนี่ย ถูกขยับอัตราภาษีเป็นระดับ 50% เหมือนกับอินเดียเหมือนกันนะครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราดูกันลึกๆลงไปเนี่ย ถามว่าอินเดียจะยอมหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าดูท่าทีแล้วไม่น่าจะยอมนะครับเพราะว่าอินเดียเนี่ยนำน้ำมันจากรัสเซียมากลั่นแล้วก็ส่งออกแล้วก็นำมากลั่นแล้วก็ใช้เพื่อการบริโภคในประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยมูลค่าการซื้อขายน้ำมันระหว่างรัสเซียกับอินเดียเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ถ้าดูแล้วนะครับถ้าอินเดียเสีย iPhone ให้กับสหรัฐก็พูดง่ายๆว่า iPhone ที่ผลิตในอินเดียเนี่ยยังไงก็ตามถูกบีบให้กลับไปผลิตในสหรัฐอยู่แล้วนะครับ
อืม
มูลค่าการค้าระหว่างสหรัฐกับอินเดียเนี่ยก็อาจจะอยู่ในระดับต่ำนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอินเดียก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องแคร์สหรัฐโดย ไปหวังว่าจะได้รับอัตราภาษีในระดับ 25% เหมือนก่อนหน้านะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้สหรัฐเองอาจจะไม่สามารถบีบบังคับให้อินเดียหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียได้ครับขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ย สหรัฐกับจีนก็มีประเด็นข้อพิพาทในลักษณะของการ อยากจะให้จีนหยุดในส่วนของการซื้อน้ำมันจากรัสเซียเหมือนกันนะครับ แต่ไปไปมาๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่า สหรัฐกับจีนก็ไปตกลงกันในส่วนของเงื่อนไขการส่งออก แร่หายากให้กับสหรัฐให้กับกลุ่มสหภาพยุโรปแทนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องตามดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีกระแสข่าวลือว่าคุณ ปีเตอร์นาวาโรนะครับมีการเสนอบอกว่าถ้าจีนไม่หยุด ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยเขาก็จะเสนอให้มีการขึ้นอัตราภาษีในระดับ 50% เหมือนกับ การขึ้นภาษีของอินเดียเหมือนกันนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่ขับเคลื่อนหรือดันให้ราคาทองคำในวันนี้เนี่ยมีการเหวี่ยงขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะต้องจับตาความชัดเจนต่อประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิดครับแต่อย่างไรก็ตามจังหวะดังกล่าวเนี่ยที่ราคาทองคำไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปใกล้กับระดับ 3,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาทองคำก็ถูกทุบหรือถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับหลังจากมีรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐกับรัสเซีย จะมีการพบกันหรือเจรจากันนะครับในกรณีของการหยุดยิงของยูเครนในสัปดาห์หน้านะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าประเด็น รัสเซียกับยูเครนรัสเซียกับสหรัฐก็ส่งผลกับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงบ่ายวันนี้อย่างชัดเจนครับ
ค่ะแล้วคือถ้าเราเจาะกรณีของทางจีนกับอินเดียก่อนนะคะที่คุณรถบอกว่าก็เป็นผู้ที่ซื้อทองเบอร์1เบอร์2ของโลกมีปัญหากับอเมริกาทั้งคู่มีโอกาสจะโดนชาร์จภาษีทั้งคู่แล้วก็อาจจะเป็นชาติที่ไม่ยอมจำนนให้กับสหรัฐด้วยนะคะเขามีโอกาสที่จะซื้อทองเพิ่มเติมไหมในเมื่อความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นควบคู่กันกับเรื่องของภูมิเศรษฐศาสตร์ด้วยค่ะคุณวรุต
แน่นอนครับจีนเนี่ยมีการถือครองทองคำหรือสะสมทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มติดต่อกัน8เดือนแล้วนะครับ ภาพหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot เนี่ยในระดับรายเดือนเนี่ยมีการยกโลหรือมีการยกระดับต่ำสุดในระดับรายเดือนขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ย การที่จีนมีการซื้อทองคำหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หลายคนมองนะครับว่าเวลา Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหลุดระดับ 3,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับใกล้ๆกับโรของเดือนก่อนหน้าเนี่ยธนาคารกลางจีนอาจจะเป็นผู้เข้ามาช้อนซื้อหรือเข้ามาเก็บทองคำนะครับพอตลาดคาดการณ์หรือมีการประเมินในลักษณะดังกล่าวครับเวลาราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเนี่ยเขา นักลงทุนก็จะมีการเข้าไปเก็งกำไรหรือเข้าไปช้อนซื้อถ้าราคาทองคำไม่มีการทำนิวโรหรือทำระดับต่ำสุดใหม่จากเดือนก่อนหน้านะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยยังคงทำให้ภาพหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสไซด์เวย์หรือทรงตัวในระดับสูงในระดับรายเดือนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าราคาทองคำยังขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นครับว่าหลังจากทองไป all time high ที่ระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับเวลาทองเขาแกว่งขึ้นไป 3,300 โทษครับ 3,438 3,451 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็น high ในระดับรายเดือนนะครับราคามักจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมา
ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าเวลาทองเหวี่ยงขึ้นบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆก็ยังไม่ได้ไล่ซื้อทองเพราะว่าราคาอยู่ในระดับสูงครับดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมการเข้าเก็บหรือการซื้อทองคำของบรรดาเหล่าธนาคารกลางเนี่ยเรายังมองว่ายังคงเป็นปัจจัยที่จะพยุงราคาทองคำเอาไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าภาพสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มสูงขึ้นนะครับความขัดแย้งทางด้านสงครามการค้าเร่งตัวขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยขยับกรอบที่จะเข้าเก็บหรือสะสมทองคำให้มันสูงเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งคือความเสี่ยงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นสมรภูมิรบนะคะเรื่องของรัสเซียกับสหรัฐเนี่ยพรุ่งนี้ก็ระทึกนะคะเป็นเส้นตายที่คุณทรัมป์เคยประกาศเอาไว้บอกว่า ต้องให้รัสเซียนั้นหยุดสู้รบกับยูเครนกลับเข้าสู่โต๊ะการเจรจา ไม่เช่นนั้นจะถูกภาษีบวกเข้าไปนะคะอีกเป็น 100% สำหรับคู่ค้าของรัสเซียแล้วก็ถูกคว่ำบาตรอื่นๆด้วยนะคะไม่ใช่แค่ขู่กันทางเศรษฐกิจนะคะก่อนหน้านั้นมีการตอบโต้กันกับทางอดีตผู้นำรัสเซีย ประธานาธิบดีดิมิทรี เมดเวเดฟด้วยนะคะเรื่องของการจะเคลื่อนเรือดำน้ำอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าตัวเองมีอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นอาวุธสังหารนะคะดูตึงเครียดอย่างมากอเมริกากับรัสเซียมีผลกับทองคำมากน้อยแค่ไหนคะคุณวรุต
ตรงนี้เนี่ยผมมองนะครับ <coughs> ผมมองว่าความขัดแย้งระหว่างท่าทีของสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยอาจจะเกี่ยวโยงหรือมีความสัมพันธ์กับกรณีของสหรัฐกับกลุ่มสหภาพยุโรปครับต้องบอกว่าคนที่เป็นพันธมิตร กับรัสเซียจริงๆเนี่ยดูก่อนหน้านี้จะเป็นสหรัฐนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยทำไมถึง สหรัฐถึงมามีความขัดแย้งกับทางฝั่งรัสเซียได้นะครับแล้วก็จะคว่ำบาตรหรือจะมีการขึ้นอัตราภาษีต่อประเทศคู่ค้าของรัสเซียนะครับทั้งนี้เนี่ยเราพบว่าสหรัฐกับกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยเพิ่งมีการบรรลุดีลการค้ากันไปนะครับแล้วก็อาจจะมีการตกลงหรือเจรจากันเป็นวงในนะครับในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐแล้วก็ในการลงทุนแล้วก็ในการซื้อสินค้าและบริการของสหรัฐจำนวนมหาศาลนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีการคาดการณ์หรือมีการลือกันเป็นวงในนะครับว่าสิ่งที่กลุ่มสหภาพยุโรปยอมเจรจาและยอมอ่อนข้อให้กับสหรัฐเนี่ยก็คือต้องการให้สหรัฐเนี่ยไปเจรจากับรัสเซียในการยุติภาพของสงครามนะครับดังนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าเรามองกันลึกๆจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าการที่สหรัฐมา บีบให้รัสเซีย ยอม สงบศึกหรือยอมหยุดที่จะสู้รบกับ ยูเครนนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะทำให้ สถานการณ์ความตึงเครียดหรือความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันบรรเทาเบาบางลงนะครับซึ่งเรามองว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากกว่าครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าท่าทีอันแข็งกร้าวของสหรัฐนะครับในการพยายามขู่รัสเซียแต่รัสเซียก็ไม่ยอมถอยนะครับทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีการขยับขึ้นหรือมีการพุ่งขึ้นนะครับขณะที่ท่าทีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับกลุ่มสหภาพยุโรปโดยเฉพาะจะขยายวงกว้างจากรัสเซียยูเครนไปเป็นรัสเซียกับกลุ่มนาโต้นะครับทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเร่งตัวขึ้นแต่ไปไปมาๆเนี่ยดูเหมือนว่าสหรัฐเองเปลี่ยนท่าทีนะครับมาเป็นกาวใจและก็มาเป็นกรรมการในการห้ามรัสเซียให้ยุติความขัดแย้งกับยูเครนนะครับประเด็นหรือท่าทีดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะนำพาให้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยเกิดการสงบศึกกันและก็สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยในอนาคตอาจจะไม่ขยายวงกว้างไปยังกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับภาพหรือท่าทีดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูนะครับถ้ารัสเซียยังคงมีท่าทีแข็งขืนหรือแข็งกร้าวอยู่นะครับแล้วก็ประกาศชัดเลยว่าเขาเองต้องการอะไรในยูเครนบ้างนะครับผมมองว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่สหรัฐอาจจะเปลี่ยนท่าทีไปเล่นงานรัสเซียไปเล่นงานยูเครนแทนนะครับและอาจจะไปกดดันให้ยูเครนเนี่ยยอมมอบทรัพยากรบางอย่างให้กับ ทางรัสเซียหรือพูดง่ายๆว่ายอมตัดดินแดนบางส่วนเนี่ยให้กับทางรัสเซียนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่สู้รบกันมายาวนานและยูเครนเนี่ยหันไปพึ่งพานาโต้หรือใช้อาวุธยุทโธปกรณ์จากเยอรมนีจากกลุ่มนาโต้ในการสู้รบกับรัสเซียนะครับเปลี่ยนท่าที เพราะว่าหากสหรัฐเจรจากับกลุ่มสหภาพยุโรปได้เจรจากับยูเครนได้นะครับก็อาจจะยอมให้ยูเครนเนี่ยเป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์หรือยอมเสียดินแดนเพื่อให้รัสเซียได้ประโยชน์ไปมากกว่าครับภาพหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งหรือเป็นความเสี่ยงนะครับที่อาจจะกลับมากดดันให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยถูกขายทำกำไร
อืม
หรือเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงในทางตรงกันข้ามนะครับเราจะเห็นเลยว่าภาพของการเคลื่อนเรือรบ ของสหรัฐแล้วก็การขู่กันไปกันมาระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยไม่ได้ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขยับขึ้นไปได้ไกลมากนักในช่วงต้นสัปดาห์นะครับพอนักลงทุนเนี่ยก็มองหรือมีการประเมินครับว่าเป็นแค่การขู่หรือเป็นการส่งสัญญาณ
อืม
ในลักษณะของการต่อรองเท่านั้นเองครับ การตีความหรือการอ่าน เกมการสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนการเจรจากันระหว่างรัสเซียกับยูเครน รัสเซียกับ สหรัฐแล้วก็รัสเซียกับกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่อาจจะต้องอ่านใจบรรดาผู้นำของกลุ่มประเทศดังกล่าวให้ออกครับแล้วก็อาจจะต้องจับตาท่าทีจริงๆว่าตลาดเนี่ยมีการตอบรับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างไรครับ
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ